อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในคลิปนี้พี่ช้างจะมาสรุปสามตัวบนทุกสูตรเลยนะคะในคลิปนี้ตั้งใจดูกันให้หน่อยนะคะ ส่วนสูตรนี้นะคะสูตรที่ห้านี้สามตัวบนโต๊ดระยะสั้นนะคะ เอฟ ซี ส่วนที่เอามาตั้งค่ะ สองตัวบนของงวดนี้นะคะแล้วก็สองตัวล่างของงวดนี้เอามาตั้งนะคะ เอฟ ซี อ่ะ เหมือนกันเลยนะคะ ทีนี้มาเอาสี่บวกสามเป็นเจ็ดนะคะแล้วก็เอาหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะ มาบวกตัวนี้อีกทีค่ะเอาสี่นี้นะมาบวกเจ็ดบวกเจ็ดค่ะก็เป็นแปดค่ะ แปดเก้าค่ะ เอาหกนี้บวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะเอาหกตัวนี้ค่ะมาบวกเจ็ดอีกทีนะคะก็เป็นสามค่ะ สามแปดค่ะเอาหกตัวนี้บวกหนึ่งนะคะก็เป็นเจ็ดค่ะเดี๋ยวเราจับคู่ก่อนค่ะ อ่ะโซนนี้นะคะจับคู่เสร็จนะเข้าที่คู่โต๊ดนี้นะคะ อ่ะต่อกันงวดที่สองนะคะ เอาเจ็ดนี้บวกห้าก็เป็นสิบสองค่ะมาตั้งนะคะเอาแปดบวกแปดเป็นหกนะคะเอามาตั้งนะคะแล้วก็เอาเจ็ดตัวนี้ค่ะมาบวกสองบวกหกนะคะเป็นสิบห้าค่ะ ห้าหกค่ะ เอาแปดตัวนี้บวกแปดก็เป็นหกค่ะ เสร็จแล้วก็เอาหกมาตั้งนะตัวนี้แต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะก็บวกลงมาแล้วไม่เป็นไรเนาะเอาแปดตัวนี้ค่ะมาบวกหกอีกทีนะคะก็เป็นสี่ค่ะ สี่เก้าค่ะ เอาแปดตัวนี้มาบวกแปดอีกทีนะคะก็เป็นหกที่นี่เราจับคู่กันก่อนค่ะ อ่าโซนนี้นะจับคู่เสร็จแล้วงวดนี้มาตรงๆนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะคะ เอฟ ซี มาต่อกันงวดที่จะออกนี้ค่ะ เอาสองตัวบนของงวดนี้เอามาตั้งค่ะเอาสองตัวล่างของงวดก่อนหน้านั้นเอามาตั้งนะคะ งวดนี้นะสองตัวบนของงวดนี้แล้วก็สองตัวล่างของงวดนี้เอามาตั้งนะคะ ตั้งเสร็จแล้วนะเอาเก้าบวกเจ็ดเป็นหกนะคะแล้วก็เอาหกบวกเจ็ดเป็นสามนะคะเอามาตั้งเสร็จแล้วเราก็เอาเก้าตัวนี้ค่ะมาบวกหกบวกสามนะคะลงท้ายเลขแปดนะคะ แปดเก้าค่ะ ตัวนี้เอาหกบวกเจ็ดเป็นสามค่ะ เอาหกตัวนี้มาบวกสามอีกทีนะคะก็เป็นเก้าค่ะ เก้าสี่นะคะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะเอาหกบวกเจ็ดนะคะก็เป็นสามค่ะ ตั้งตรงนี้แล้วนะแต่ก็เอาดึงลงมาอีกทีนะคะ สามนะส่วนตัวนี้เราจะเพิ่มแต้มก็เพิ่มเข้าไปนะคะแล้วแต่นะคะแต่ส่วนตัวพี่ช้างคิดว่าก็อยากเพิ่มเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวจับคู่ก่อนนะคะ พี่ช้างขอเพิ่มแต้มตัวนี้หนึ่งแต้มนะคะอ่ะขอเพิ่มหนึ่งแต้มนะแล้วแต่ชอบนะคะแต่พี่ช้างคิดว่า น่าสนใจนะคะเออก็เดี๋ยวจะจับคู่ให้อีกตัวหนึ่งนะ อันนี้จับคู่เสร็จแล้วนะสองตัวบนเนี่ยถ้าเราชอบนะคะเราก็กลับหัวบ้างนะคะ เอฟ ซี ตัวที่คิดว่าน่าจะมานะคะก็ตัวนี้ก็ชนกันหลายสูตรนะคะอันนี้ก็ชนกันนะคะ เอฟ ซี ส่วนเฉพาะในสูตรนี้นะเดี๋ยวเรามาดูย้อนหลังสักนิดหนึ่งนะคะงวดที่หนึ่งนะคะก็มาด้านล่างขวามือนะคะอันนี้งวดที่สองก็ยังมาด้านล่างขวามือนะคะงวดที่สามนี้ถ้าเขามาสูตรนี้ก็ดีนะคะหรือว่าอาจจะเป็นสูตรแบบนี้เราก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าสูตรนี้ก็ยังเป็นสูตรใหม่นะพี่ช้างคิดว่าน่าสนใจนะคะตัวนี้เอาไปชนกับหลายสูตรเลยนะคะแต่ตัวนี้ก็ชนกันนะคะ มาเรามาดูกันที่สรุปไว้นะคะ อ่า capture แล้วเนาะ capture เลยเดี๋ยวให้ดูนะคะเออเอาให้ดูอันนี้อีกนิดหนึ่งนะคะ เอฟ ซี อันนี้นะ วันที่เราคำนวณสองตัวล่างอ่ะพี่ช้างลืมดูนะคะถ้าดูดีๆนะคะก็เข้าสองสองตัวล่างเลยนะคะถ้าเราดูดีๆนะคะส่วนงวดนี้ก็เข้าสองตัวล่างนะคะเห็นไหมคะ นะส่วนงวดนี้ก็เข้านะคะส่วนงวดนี้ก็ยังเข้านะคะ งวดนี้เราลองมาจับคู่ดูนะคะแต่ว่าที่ช้างสรุปไว้นะคะก็ลองจับคู่เข้าไปนะคะ ก็จับไปแล้วประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูแป๊บนะ นี่ นี่นะ เก้าสี่นะคะ แล้วก็เก้าเก้านะคะหนึ่งสี่หนึ่งเก้าพี่ช้างคิดว่าตัวเนี้ยก็เอากันไม่บ้าง กลัวเขามานะคะเพราะว่า ไม่แน่เนาะ ก็น่าสนใจนะคะ เอฟ ซี ส่วนหนึ่งสี่เนี่ยไม่น่าจะมานะช้างคิดว่านะนี่เอามาเขียนตรงนี้แล้วนะคะ หนึ่งเก้านี้นะกลัวเขามาตัวเก่าอ่ะ เอฟ ซี อันนี้ก็เคยมาแล้วนะแต่ว่าแต่ก็นานแล้วนะ อ่าส่วนสองตัวล่างนะคะ อันนี้พี่ช้างก็เคยสรุปไปก่อนหน้านั้นนะคะอันนี้ตัวเน้นนะคะอันนี้ก็เราก็เอามาติดไว้อีกนิดหนึ่งถ้าเราชอบนะถ้าเราไม่ชอบก็แล้วแต่นะคะเราก็กลับหัวกลับหางบ้างนะคะหรือว่าหกสี่นะคะหรือว่าหกหนึ่งนี้เคยออกแล้วไม่ต้องนะคะ ก็ประมาณนี้อันนี้ไม่ต้องเอาก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็เอาแค่ตัวเด่นก็พอนะคะส่วนเฉพาะสองตัวล่างนะอ่า capture แล้วเนาะเดี๋ยวจะเอาให้ดูสองตัวบนหรือสามตัวบนกันนะคะ capture เลยนะ โอเคนะคะ เนี่ยส่วนตัวนี้มาอธิบายกันอีกนิดหนึ่งนะ ตัวเนี้ยค่ะเขาจะชนกันประมาณสี่สูตรนะคะเห็นไหมคะมองเห็นไหมคะ เนี่ยอันเนี้ยชนกันสี่สูตรนะคะตัวนี้นะอันนี้ชนกันสองสูตรสองสูตรนะคะอันนี้ก็สองสูตรสองสูตรนะคะ อ่าส่วนตัวนี้นะพี่ช้างก็ว่าเขาก็ชนกันอยู่สองสูตรนะถ้าพี่ช้างเอามาเขียนตรงนี้มันก็จะยาวเกินไปนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ เอฟ ซี นี่นะ อืม ที่เหลือแล้วแต่ FC นะคะเราก็กลับเผื่อบ้างนะคะ เอ่อโซนนี้ก็สองตัวบนนะคะ นี่ชนกันสี่สูตรนะคะก็ไปตรงกับเลขดังตอนนี้เลยนะคะ โซนตัวนี้ก็ชนกันสามสูตรนะอันนี้ก็ชนกันสามสูตรสามสูตรนะคะสองตัวบนนะ โซนนี้ชนกันสองสูตรนะคะ อันนี้ก็สองสูตรนี่ก็สองสูตรนี่ก็สองสูตรนะที่ชนกันส่วนอันเนี้ยมันไม่เกี่ยวนะคะพี่ช้างเอามาตั้งเฉยๆนะคะประมาณนี้นะหากว่าชอบนะคะก็ลองกลับเผื่อบ้างนะคะถ้าคนที่งบน้อยนะเราก็เอาตัวที่ชนกันเยอะๆแบบนี้ก็พอนะคะแล้วแต่โชคของเรานะคะถ้าสมมติว่าเรามีโชคนะเขาก็น่าจะมาแบบนี้นะคะก็ภาวนาว่าขอให้เขามาแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ เออแคปเจอแล้วเนาะ ก็ไม่มีใครรู้นะคะว่าจะออกอันใดนะคะก่อนที่จะเอาใช้นะคะก็ต้องคิดให้ดีๆก่อนนะคะ FC นะ ส่วนในความฝันนั้นนะคะก็ยังไม่ได้ฝันอะไรเลยนะคะส่วนอันนี้ก็สรุปไปตามสูตรนี้ก่อนนะคะ ตามสูตรเท่านั้นนะคะเราไม่รู้ว่าเขาจะออกอันใดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ FC เก่าและใหม่นะคะ เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงขอให้ปังเลยนะคะตามสูตรก็ไม่มีอะไรมากนะ ส่วนสองตัวล่างของอันนี้พี่ช้างก็อธิบายไปแล้วเนาะเอาแค่นี้ก็พอนะคะสองตัวล่างนะอันนี้ไม่ต้องเอาแล้วนะอันนี้ไม่ต้องเอาแล้วนะ โอเคค่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะ FC เก่าและใหม่นะคะก็ขอให้โชคดีทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ